สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ เราก็จะมาดูทุเรียน มูซานคิงต้นนี้ ซึ่ง ผมได้อัปเดตไปเมื่อ เมื่อหลาย หลายอาทิตย์แล้วนะครับ หลายสัปดาห์แล้วนะครับ ที่ตอนนั้นนะครับ ที่ตอนนั้นเขาเป็นเกี่ยวกับใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองเนื่องจากว่ามันโดนแสงแดดฝั่งนี้นะครับ ช่วงหน้าหนาวที่ว่า ตะวันมันจะเฉียงเฉียงไปทางทิศใต้นะครับ ซึ่งมันจะโดนฝั่งนี้เต็มๆแต่มันก็มีใบอ่อนนะครับ ยอดยอดอ่อนเพิ่งแตกขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นนะครับ ตอนนี้มันก็แตกขึ้นมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนมันก็เริ่มหล่นหล่นไปยังไม่หมดเกือบเกือบจะหมดนะครับเนี่ยนี่ใบเหลืองนะครับเนี่ยใบเหลือง แต่พวกนี้ใบ ใบใบใหม่นะครับเพื่อนใบใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้โดนโดนไม้นะครับนี่โดนไม้ค้ำเนี่ยผมเนี่ย ปักเนี่ย <laughs> เป็นแผลเลยไม่เป็นไรนะครับอ่ะ นี่นะครับเพื่อนแขนเขายาวมากนะครับเพื่อน อ่าผมจะให้เพื่อนดูดูตรงนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับนี่ กิ่งนี้ที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะตัดออกนะครับ ว่าจะตัดตรงนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนี่นะครับ ตัดตรงนี้นะครับนี่เนี่ยตัดตรงนี้เลยนะครับนี่ ว่าจะให้เหลือกิ่งนี้นะครับ ส่วนกิ่งนี้ยาวนะครับ แขนยาวมากครับ ตัวนี้ ก็จะตัดออกเหมือนกันนะครับเพื่อนนะ ว่าจะค่อยๆตัดออกไป เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยตัดตรงนี้นะครับเพื่อนนี่นะนี่นะตัดกิ่งนี้นะครับ ตัดกิ่งนี้เลยนะครับนี่ เพราะว่ามันขึ้นมานะครับ เนี่ยตัดออกนะครับเพื่อนเนี่ยตัดแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ กิ่งนี้มันยังไปซ้อนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้มันเลี้ยงให้มันเลี้ยงช่วยกันนะครับเพื่อน ตัดออก นี่นะครับเพื่อนๆผมตัดออกไปแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนกิ่งล่างเนี่ยก็ กิ่งล่างก็ต้องตัดออกนะครับ เพื่อนเดี๋ยวตัดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับเพื่อนตัดเลย เนี่ยตัดออกไปเนี่ยนะครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อ๋อมันจะมีอีกข้างบนนะครับเพื่อนนี่นะ เนี่ยกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ผมต้องตัดออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้มันแตกออกมาด้านข้างนะครับเพื่อน จริงๆมันต้องเอาไว้กิ่งนี้ นะกิ่งนี้ เพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นมา แทงเดี๋ยวตัดเลยนะครับ ตัดเลยเนี่ย อ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆตัดแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ <laughs> กางแขนยาวเลยครับ ฝั่งนี้ไม่โดนแดดใบสดใสมากนะครับเพื่อนนี่นะ ใบเขียวเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ดีแล้วครับเพื่อนๆช่วงนี้ตะวันเริ่มจะ เริ่มจะเริ่มขึ้นมาที่จะว่า เริ่มที่จะตรงหัวเราแล้วนะครับเพื่อนนะเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมาเหมือนมันจะเข้าหน้าร้อนนะครับมันจะเข้าหน้าหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ย มันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วครับนี่นะครับเพื่อนตัดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวแต่งนะครับ มันยาวไปมันจะแข็งตัวนั้นผมก็เลยตัดออกไปนะครับปล่อยอย่างนี้ก่อนนะครับ ค่อยๆทำไปครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ตัดออกให้เดี๋ยวเอากิ่งนี้มานะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ค่อยว่ากันทีหลังนะครับกิ่งไหนมันนั่นก็ ค่อยๆตัดออกไป ใบเก่าก็ยังไม่หมดนะนี่ นะครับผมวันนี้มาติดตามมูซันคิงต้นนี้นะครับ เกี่ยวกับ เป็นใบเหลืองรอบที่แล้วเนื่องจากแสงแดด วันนี้ก็ ใบอ่อนก็ออกมา ออกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัดกิ่งออกให้นะครับเนื่องจากว่าเขายาวไปนะครับเพื่อนนะ จะให้เขาโตขึ้นข้างบนจะให้กิ่งข้างบนมันขึ้นนะครับ ผมตัดรอบรอบหนึ่งแล้วยอดนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ